นี้อากาศดีมีแดดออกเราก็เลยพากันออกมาเดินเล่นแถวๆบ้านสักหน่อย
ทำอะไรคะลูกหึ แม่จ๋าทำอะไรคะ
วิวแถวบ้านก็จะประมาณนี้ ตอนเช้าอุณหภูมิก็จะเย็นหน่อยอยู่ประมาณ-1 -2 องศา แต่ถ้าสมมติว่าแดดออกมาก็ อุ่นขึ้นมาหน่อยนึง 1-2 องศา อีล่าตื่นเต้นมากกับรองเท้าใหม่ที่ซื้อมาจากเมืองไทยว่ามันจะทำเสียงปี๊บปี๊บ
หนาวไหม หนาวไหมคะ
เวลาที่นางดิ้น
อุ้ย